สวัสดีครับคุณหนักสวัสดีครับ มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
จังหวัดสระแก้ว
อยู่นี่แหละครับสระแก้ว
อ๋อสระแก้วพี่
นี่ร้านอยู่ข้างๆครับ
ร้านลุงโลด
อ๋อ
ลุงโรจน์แอร์
แอร์
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่ว่าเด็กเอาเอาเป็นรถไปทำอ่ะ
ได้สิตอนนี้ตอนตอนนี้ได้ทำกันยาวเลยนะ
อ๋อ
จ้า
อ่ะได้ทำ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
เดี๋
ะ
มีอะไรครับ
ยวผมจะมาอยู่ที่นี่นะครับเดือน
จ้า
อ๋อ
เดือนปกติผมทำไฟทำแอร์เดือนเป็นแสน
อ๋อครับผม
จ้าจ้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาช่วยเจ๊
จ้า
อ่าโอ้ครับผมมีอะไร
จ้าขอบคุณมาก
ได้ได้
บริการเต็มที่ครับ
ได้ได้ครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวหนูก็จะแนะนำลูกค้าให้ค่ะ
ได้ได้ได้ขออนุญาตฝากปันถุงไปทานข้าวกลางวัน
อ๋อครับขอบคุณครับครับ
ได้ได้ครับเฮียเนี่ยซอซอขอบคุณครับซอ
ขอบคุณค่ะจ้ะ
ครับครับ
ขอบคุณมากนะครับซอกับเฮีย
ครับผมขอบคุณครับ
ให้ร่ำให้รวยทั้งคนให้คนรับนะคะ
ได้ได้ ได้ครับครับขอให้
เต็นท์นี้ถูกใจมากเลยถูกใจจริงๆโอ้
ขอให้กิจการซอกับเฮียนะครับนะมีลูกค้าเข้าเยอะแบบทำจนไม่หวานไม่ไหวไม่ได้กินไม่ได้นอนนะฮะเรา
ครับ ครับ โอ้ ครับ
สาธุ
ขายรถคันนี้นะฮะไปมีบ้านมีรถนะครับไปค้ำไปคูณดูแลนะครับปลอดภัยปลอดภัยเฮงๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับโชคดีนะเฮีย
ค่ะ
ผมไม่ทิ้งนะมีอะไรมาหาได้ตลอดนะเฮีย
ได้ครับผมครับครับ
จ้าจ้า
โตต้าอยู่ใกล้ รับประกันศูนย์อยู่แล้วได้โชคดีนะเฮีย รถสวยมากเลยอ่ะ โชคดีนะครับโชคดีนะครับโชคดีนะครับ โชคดีครับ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  ลูกค้านะครับไม่ว่าเกิดสถานการณ์อะไรก็ตามนะครับเฮียทียืนข้างยืนคู่มาตรฐานเหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนวิธีการและก็เปลี่ยนสถานที่แต่ดูแลดีเหมือนเดิมและดียิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมครับเฮียทีสมชายครับ